มามามาจะพามาดูยายกี ยายกี
อืม
เจ้าเฮ็ดหยังอีก เอามื้อนี้คือได้มัน เออ งาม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 อลังการอลังการทุกคน อันนี้คือคือชอบมากนะคะ ทุกคนนี่ชอบมากชอบมาก มามามาจะพามาดูยายกี ยายกี
อืม
เจ้าเฮ็ดหยังอีก เอามื้อนี้คือได้มัน
ที่เสียเอาไปแล้วรู้นึง
อืม
นี่ในใจซ้ำนี่แหละ
เออ
ที่ก็เห็นด้วยบางอย่างซ้ำ
เห็นเห็นเออ
ที่มันคือตา
โอ้ มื้อนี้ได้มาซ้ำนี่ว่าสันเถาะ เออ เอาแมงดาก็ได้มาตัวเดียว
ที่ก็ได้ซ้ำนี่ละ
ตัวละสิบบาทบ่เอากับคนหลายเป็นธรรมดาล่ะ
เออจักมาแต่แม่มันสิได้กูกูว่านเป็นบาทเจ็ดสิ
เออ <laughs>
เขาก็เปลี่ยนเนาะกูสิเป็น
เอาเขาก็อยากกิน
คนนี่มันเป็นแบบนี้
แต่ว่ามัน <laughs> เอองามอันนี้จานละ
แต่
เนี่ย
อันนี้บ่
เออ
ห้าสิบบาท
โอ้เออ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 
โอเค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 
อลังการอลังการ อลังการงานสร้าง
โอเค ไป
จัดไป ชอบมาก อันนี้เห็นหูหนูนะทุกคนนี่
ไป
เห็นหูหนู เห็นหูหนูนะคะ โอเค เห็ดกับเห็ดนะคะ ทุกคน อันนี้จานละ สาว
ห้าสิบบาท
<laughs> ก้อนขาวนี้ทำทำเชื้อเป็นก้อนนะคะ แล้วก็เขาก็จะออกมาตามก้อนของเห็ดนะคะ ทุกคนแล้วก็ไปตัดเอาตัดเอานะคะ เห็ดนางฟ้าก็เหมือนกันนะคะ อันนั้นเห็ดนางฟ้าเนาะ อันนี้เห็ดหูหนูนะคะ เห็ดหูหนูนี่ อัน น่าจะเกิดน้ำข้าเจ้าปลูกคือกันนะ เห็ดกับเห็ดนะคะ ทุกคน อันนี้จานละ สาว
ห้าสิบบาท
<laughs>
สาวบาทจ้า สาวบาท
โอ้ได้เห็ดปวกพร้อม
จ้า
เจ้าไปค้นเอายุใส่ยายกี
อยู่กี่ดิน
ป้า เอองามอันนี้จานละ เดี๋ยวเราจะมาดูทางนี้กันนะคะ อันนี้ก็เห็ดเหมือนกันจ้า เห็ด เห็ดก็งามอยู่ค่ะ อันนี้ก็ เก็บตั้งแต่ตีสามเหมือนกัน อันนี้ อันนี้เก็บตั้งแต่เช้านะคะ ทุกคนนี่มีหลายเห็ดนะคะ หลายเห็ดรวมกันโอ้ อยู่นี่มีแต่เห็ดขอนขาวนะทุกคนนี่เห็ดขอนขาว อ่า เห็ดขอนขาวนี่ได้มาจาก อ่าทำอ่าก้อนนะคะ เป็นก้อนนะคะ นี่ เห็ดไปจัดไป
หน่อไม้สาวบาทได้แม่ หน่อไม้ยี่สิบบาท
จ้า
อืมเห็ดไข่ห้าสิบ
ชอบมาก อันนี้เห็นหูหนูนะทุกคนนี่
ไป
เห็ดหูหนูเห็ดหูหนูนะคะโอเคนะคะอันนั้นเห็ดนางฟ้าเนาะอันนี้เห็ดหูหนูนะคะ เห็ดหูหนูนี่ อัน น่าจะเกิดน้ำข้าเจ้าปลูกคือกันนะเอากับคนหลายเป็นธรรมดาล่ะ
เออจักมาแต่แมงสิได้กูกูว่านเป็นบาทเจ็ดสิ
เออ <laughs>
เขาก็เปลี่ยนเนาะกูสิเบิ่ง
เอาเขาก็อยากกิน
คนนี่มัน
แต่ว่ามันเดี๋ยวเราจะมาดูทางนี้กันนะคะอันนี้ก็เห็ดเหมือนกันจ้าเห็ด เห็ดก็งามอยู่ค่ะอันนี้ก็ เก็บตั้งแต่ตีสามเหมือนกันค่ะทุกคนอืม ประมาณนั้นนะคะอันว่าด้วยเรื่องของเห็ดนะคะขอบคุณนะคะเพื่อนๆที่เข้ามารับชมจ้า ไปจัดไป
หน่อไม้สาวบาทได้แม่ หน่อไม้ยี่สิบบาท
จ้า
เห็ดไข่ห้าสิบ
ไปจัดไป
หน่อไม้สาวบาทได้แม่ หน่อไม้ยี่สิบบาท
จ้า
เห็ดไข่ห้าสิบ
อันนี้ อันนี้เก็บตั้งแต่เช้านะคะทุกคนนี่มีหลายเห็ดนะคะ หลายเห็ดรวมกันโอ้ อยู่นี่มีแต่
วันนี้
นอนยังล่ะ
บ่
<laughs> เอ
ว่าไปเอาบุญ
อจ้างแม่น
จอย
ฮะ
ว่าไปเอาบุญไปเก็บ
เห็ดกับเห็ดนะคะทุกคน อันนี้จานละ สาว
ห้าสิบบาท
<laughs> เห็ดกับเห็ดนะคะทุกคน อันนี้จานละ สาว
ห้าสิบบาท
<laughs>
วันนี้
นอนยังล่ะ
บ่
<laughs> เอ
ว่าไปเอาบุญ
อจ้างแม่น
จอย
ฮะ
ว่าไปเอาบุญไปเก็บ
ก้อนขาวนี้ทำทำเชื้อเป็นก้อนนะคะแล้วก็เขาก็จะออกมาตามก้อนของเห็ดนะคะทุกคนแล้วก็ไปตัดเอาตัดเอานะคะเห็ดนางฟ้าก็เหมือนกันไปจัดไป
หน่อไม้สาวบาทได้แม่ หน่อไม้ยี่สิบบาท
จ้า
เห็ดไข่ห้าสิบ
มามามาจะพามาดูยายกี ยายกี
อืม
เจ้าเห็นยังอีก เอามื้อนี้คือได้มาเถาะ เออ เอาแมงดาก็ได้มาตัวเดียว
ไปกันทีละ
ตัวละสิบบาทบ่
สาวบาทจ้า
<laughs>
สาวบาท
โอ้ได้เห็ดปวกพร้อม
จ้า
เจ้าไปค้นเอายุใส่ยายกี
อยู่กี่ดิน
ป้า ชอบมากอันนี้เห็นหูหนูนะทุกคนนี่
ไป
เห็นหูหนูเห็นหูหนูนะคะโอเค เอองามอันนี้จานละนี่เห็ดขอนขาวนะทุกคนนี่เห็ดขอนขาวอ่าเห็ดขอนขาวนี่ได้มาจากอ่าทำอ่าก้อนนะคะเป็นก้อนนะคะนี่เห็ดไปจัดไป
หน่อไม้สาวบาทได้แม่ หน่อไม้ยี่สิบบาท
จ้า
อืมเห็ดไข่ห้าสิบ
ค่ะทุกคนอืมประมาณนั้นนะคะอันว่าด้วยเรื่องของเห็ดนะคะขอบคุณนะคะเพื่อนๆที่เข้ามารับชมจ้าอันนี้อันนี้เก็บตั้งแต่เช้านะคะทุกคนนี่มีหลายเห็ดนะคะหลายเห็ดรวมกันโอ้อยู่นี่มีแต่
แต่
เนี่ย
อันนี้บ่
เออ
ห้าสิบบาท
โอ้เออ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 
โอเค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 
อลังการอลังการอลังการงานสร้าง
โอเค ไป
จัดไป
แต่
เนี่ย
อันนี้บ่
เออ
ห้าสิบบาท
โอ้เออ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 
โอเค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 
อลังการอลังการอลังการงานสร้าง
โอเค ไป
จัดไปมามามาจะพามาดูยายกียายกี
อืม
เจ้าเฮ็ดหยังอีกเอามื้อนี้คือได้มันเดี๋ยวเราจะมาดูทางนี้กันนะคะอันนี้ก็เห็ดเหมือนกันจ้าเห็ดเห็ดก็งามอยู่ค่ะอันนี้ก็เก็บตั้งแต่ตีสามเหมือนกันก้อนขาวนี่ทำทำเชื้อเป็นก้อนนะคะแล้วก็เขาก็จะออกมาตามก้อนของเห็ดนะคะทุกคนแล้วก็ไปตัดเอาตัดเอานะคะเห็ดนางฟ้าก็เหมือนกันมามามาจะพามาดูยายกียายกี
อืม
เจ้าเฮ็ดหยังอีกเอามื้อนี้คือได้มันก้อนขาวนี่ทำทำเชื้อเป็นก้อนนะคะแล้วก็เขาก็จะออกมาตามก้อนของเห็ดนะคะทุกคนแล้วก็ไปตัดเอาตัดเอานะคะเห็ดนางฟ้าก็เหมือนกันมันเริ่มบานแล้วเนาะนี่เนาะอันแบบดอกตูมค่ะมีแต่เจ้าไปพ่อบาน
นี่เห็ดตูมอีเสียเอาไปแล้วรู้นึง
อืม
นี่ในใจซ้ำนี่แหละ
เออ
นี่ก็เห็นด้วยบางอย่าง
เห็นเห็นเออ
ที่นี่คือตา
โอ้ มื้อนี้ได้มาซ้ำนี่ว่าสันเดี๋ยวเราจะมาดูทางนี้กันนะคะอันนี้ก็เห็ดเหมือนกันจ้าเห็ดเห็ดก็งามอยู่ค่ะอันนี้ก็เก็บตั้งแต่ตีสามเหมือนกัน
สาวบาทจ้า
<laughs>
สาวบาท
โอ้ได้เห็ดปวกพร้อม
จ้า
เจ้าไปค้นเอายุใส่ยายกี
อยู่กี่ดิน
ป้าเอากับคนหลายเป็นธรรมดาล่ะ
เออจักมาเป็นแมงสิได้กูกูว่านของบาทไปสู
เออ <laughs>
เขาก็เปลี่ยนยุคไปเลย
เอาเขาก็อยากกิน
คนนี่มันเป็น
แต่ว่ามันชอบมากอันนี้เห็นหูหนูนะทุกคนนี่เห็นหูหนูเห็นหูหนูนะคะโอเคสวยงามตามท้องเรื่องเห็ดอันนี้ทุกคนอันนี้
ที่เสียเอาไปแล้วรู้นึง
อืม
นี่ในใจซ้ำนี่แหละ
เออ
นี่ก็เห็นด้วยบางอย่าง
เห็นเห็นเออ
ที่นี่คือตา
โอ้ มื้อนี้ได้มาซ้ำนี่ว่าสันจานี่เก็บอยู่บ้าน <laughs> เห็ดกับเห็ดนะคะทุกคนอันนี้จานละสาว
ห้าสิบบาท
<laughs> ขอนขาวนี่ทำทำเชื้อเป็นก้อนนะคะ แล้วก็เขาก็จะออกมาตามก้อนของเห็ดนะคะ ทุกคนแล้วก็ไปตัดเอาตัดเอานะคะ เห็ดนางฟ้าก็เหมือนกัน มามามาจะพามาดูยายกียายกี
อืม
เจ้าเห็ดหยังอีก เอามื้อนี้คือได้มา มามามาจะพามาดูยายกียายกี
อืม
เจ้าเฮ็ดหยังอีก เอามื้อนี้คือได้มาไปจัดไป
หน่อไม้สาวบาทได้แม่ หน่อไม้ยี่สิบบาท
จ้า
เห็ดไข่ห้าสิบ
เถาะ เอ๊ะ